สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะนักการตลาดค่ะ
จักจั่นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเอ่อท้ายเมืองนะคะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าของ สิบสอง อำเภอในจังหวัดนครพนมค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ซุ้มไหนคะพี่จัน
นาว่าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนววิถีของนาวาค่ะไปเล
ตามมาค่ะ
ย อ่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้ากระเป๋าใบสวยๆตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกคุณเจ้าของออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ออนทางนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่ออน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นเจ้าของกระเป๋าสวยๆด้านหลังของเรานะคะ เราจะมาดูนะคะว่ากระเป๋าสวยๆเนี่ยทำจากอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ออนเห็นไหมคะเชอรี่ถืออะไรอยู่ นี่คือกระเป๋าผ้าคามใช่ไหมคะคุณแม่คะทำจากอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ เป็นผ้าย้อมครามนะคะ เป็นผ้าที่เราทำเองนะคะ ในชุมชนของเราค่ะ
อืม
ใบนี้ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ
อืมใบนี้ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะทุกคน
ค่ะ แล้วใบนี้นะคะทำมาจากผ้าอะไรคะ
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ แต่ว่า แต่เป็นลายผ้าขาวม้านะคะ
สวยๆ เก๋ๆนะค
ราคา
ราคาเท่าไหร่
ะ
นี้ก็
คะ
สามร้อย บาทค่ะ
ส่วนกระเป๋าเป้น้อยนี่นะคะ ทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมคะว่าทำจากอะไรและราคาเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
ใบนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ
อืมทำจากผ้าย้อมคามเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะลูกค้าดูข้างหลังเลยทุกคนน่ารักมากๆเลยแหละ ให้น้องๆหนูๆใส่ไปโรงเรียนสะดวกสบายได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วใบนี้นะคะคุณพี่
ราคาเท่ากันนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ เหมือนกันค่ะ
สวยนะคะ ถือไปแบบออกงานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
มีสายสะพายอยู่ด้านในด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าตัว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋าใบนี้ข้างในให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จะให้ดูนะคะ แล้วก็มีสายสะพายสายยาวให้ด้วยนะคะ มีหลายแบบนะคะ ถือแบบสะพายยาวหรือว่าถืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกงานค่ะ
ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงนะคะ ลูกค้า อันนี้คือผ้าอะไรคะคุณแม่
เป็นผ้าย้อมครามเหมือนกันค่ะ
ผืนละเท่าไหร่คะ
ราคา แปดร้อย บาทนะคะ
อืมตัวนี้นะคะจะนุ่งแบบคุณแม่ก็ได้ หรือว่าจะตัดเป็นชุดสวยๆก็ได้เลยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะตะกระเป๋าสวยๆและผ้าสวยๆนะคะ แต่คุณแม่เราสามารถติดต่อทางด้านไหนบ้างคะคุณแม่ขา
ก็เป็นทางไลน์นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไว้ใต้คลิปทางด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าสะดวกแวะมาเลือกเองเลยนะคะ ก็อยู่ที่หมู่บ้าน
ชนเผ่า
ค่ะ
สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนมของเรานะคะ
ค่ะ อยู่อยู่ริมโขงนะคะ ถนนตัดใหม่ค่ะ แวะมาได้ค่ะจำหน่ายทุกวันนะคะ
ค่ะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สองทุ่มค่ะ ฝากด้วยนะคะกับซุ้มนาว่าค่ะ วันนี้เราสองคนและก็คุณแม่นะคะ ขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ